สวัสดีครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับก็เป็นคืนวันพระพอดีครับอ่าผมก็มากับคำแก้วครับ มาขอโชคขอลาภจากอ่า แม่ตานีครับท่านผู้ชมครับ ก็คืนวันพระพอดีครับ ตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงคืนแล้วเนาะ ครับ เกือบเที่ยงคืนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภนำกันเนาะครับ ท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่ บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะงวดสุดท้ายที่มาเฮ็ดก็คือ ต้นกล้วยต้นแม่ตานีเนาะค่ะ เป็นยังเป็นหัวปีอยู่เนาะค่ะ แต่ตอนนี้เป็น หน่วยเนาะค่ะ เป็นกล้วยเป็นเครือแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็ถือว่าบ่ได้มาหลายงวดพอสมควรเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ สิบหก พฤษภาคม หกห้า เนาะค่ะ เฮามาเบิ่งใหม่ว่างวดนี้แม่สิให้โชคให้ลาภอีกบ่เนาะค่ะ เลขสิเข้าบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะค่ะ ดึกแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศก็เงียบเหงาคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นปกติเนาะค่ะ บ่ได้มาโดนละค่ะ เป็นเดือนสองเดือนเนาะค่ะ ที่บ่ได้เฮ็ดคลิป ขอเลขแม่ตานีเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ เอาใหม่เนาะค่ะ จนต้นตานีตอนนั้นที่เป็นต้นน้อยก็เนี่ยค่ะใหญ่แล้วเนาะค่ะ
ไก่ขัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้า ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในศาลที่ตรงนี้ครับ มื้อนี้ผมกับคำแก้วก็ได้มาขอโชคขอลาภ ครับกับ แม่ตานีแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้เนาะครับ สิ่งใดที่ผมสองคนได้ล่วงเกินก็โปรดอภัยให้ผมทั้งสองคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภมาขอตัวเลขคือเก่าครับงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้านี้ครับก็ขอให้แม่ เมตตาผมกับคำแก้วครับ ให้ได้โชคได้ลาภให้ได้ตัวเลข เลขท้ายสามตัวตรงๆของรางวัลที่หนึ่ง ฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอให้มา เลขบนสามตัวหรือว่าเลขล่างสองตัว ก็ได้ครับแม่ครับก็ขอให้ผมแล้วก็คำแก้วแล้วก็ท่านผู้ชม ที่เขามารับชมคลิปนี้ โชคดีสุผู้สุคนให้ได้โชคได้ลาภ ไปจับเงินแสนเงินล้านเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ ขอสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานก็มา ขอโชคขอลาภเนาะครับ แล้วก็ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภในธูปดอกนี้ที่ผมขอเด้อแม่เด้อ ก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะคำแก้วเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่า ก็มีปีกล้วยขึ้นเอ่อไอ้ต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แตกหน่อขึ้นมาหลายอยู่ครับคุณครับ คำแก้วเห็นบ่ สองหน่อ ขึ้นมาใหม่
ค่ะ ขึ้นใหม่เนาะค่ะ
ครับ
ต้นแม่ตานีที่เราขอประจำก็กำลังกำลังเป็นหน่วยกล้วยเนาะ
ครับ ขอให้ตัวเลขออกมาในธูปดอกนี้เด้อแม่เด้อ หรือว่าขอให้เห็นเลขอยู่หม้องใดก็ได้แม่ นี่เนาะครับเจ้าเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมาถาเบิ่งเนาะค่ะว่าเลขธูปงวดนี้ สิบหกพฤษภาหกห้าสิได้เป็นตัวใดเนาะค่ะแล้วแม่สิให้เลขตัวใดเนาะค่ะ ขอให้แตกอย่างที่เคยเป็นเนาะอย่างที่เคยได้เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เคยได้หลายงวดอยู่เนาะ
ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนำกันครับท่านผู้ชมครับ คำแก้วเบิ่งเบิ่งตัวเลขตรงนี้เด้อเลขห้าอันนี้
มีหอดจิ้งจกค่ะท่านผู้ชมอยู่ในกอกล้วยเนาะ
จิ้งจกฮ้อง
ท่านผู้ชม เห็นบ่คะนี่
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ
ชัดๆเลยค่ะนี่ ห้าเจ็ดน่ะเห็นบ่
อืมแม่น
ห้าเจ็ด แปลกคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเห็นเป็นห้าเจ็ดเลยค่ะท่านผู้ชม อยู่ต้นกล้วยเนาะค่ะคือจังห้อยหยังจักอย่างเนาะค่ะ
ห้าเจ็ด
ค่ะห้าเจ็ดชัดๆเลยเนาะค่ะ
ครับ <coughs> แต่ถ้าเบิ่งตาเปล่านี่บ่ค่อยเห็นเดะ แต่ถ้าเบิ่งในโทรศัพท์
ผ่านกล้องเนาะ
อืม สิเห็น
นี่ก็คือต้นของแม่เนาะค่ะมีกล้วย ต้นข้างนอกนี่ก็เป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะ ต้นข้างในก็มีค่ะ ค่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ
เลขห้านั่นแหละ นี่ตัวบักใหญ่นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่เลขห้า นี่ เลขห้าครับท่านผู้ชม ตัวบักใหญ่เลย
อืม เอ้าหม้องนี้ก็เจ็ดห้า เจ็ดอยู่หน้าห้าอยู่หลังเห็นบ่ หม้องนี้ก็เจ็ดห้าคือกันค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ
เฮ้ยนี่นี่คำแก้วนี่คำแก้วเดี๋ยวสิ เออ ประมาณนี้ นี่เลขหยัง
นั่นแหละห้าข้างบนคือเจ็ดนั่นแหละอ่า
นี่เนาะ แม่น
ค่ะอันนี้เจ็ดห้าเนาะค่ะต้นนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งต้นนี้ก็เป็น ที่เห็นอยู่นี่ก็ห้าเจ็ดคือกันค่ะ ก็แปลกเนาะ สองต้นเป็นเลขห้าเจ็ดหมดทั้งสองต้นเลยเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกเนาะค่ะ เลขธูปตัวแรกของแม่ตานีเนาะค่ะ เลขธูปตัวแรกก็คือเลขสามเนาะค่ะ สามค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งตัวที่สองตัวที่สามเนาะค่ะ ว่าสิเป็นตัวใดค่ะ ค่ะท่านผู้ชมขอเลขจนได้เนาะค่ะ พากันลืมถวายน้ำไหมค่ะ เอามาแล้วแต่ลืมถวายเนาะค่ะเขยอีสานใต้ก็กำลังถวายน้ำแม่เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยแม่หลายๆเนาะค่ะ เอามาแล้วก็ลืมเนาะค่ะ ลืมเปิดน้ำถวายแม่เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะแต่อธิษฐานเนาะลืมเลยเนาะเลขธูปตัวที่สองเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปตัวที่สองก็คือเลขศูนย์เนาะค่ะ
เลขศูนย์
สามศูนย์ค่ะ สามศูนย์สิเป็นสามศูนย์อีหยังเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็รอเบิ่งเนาะค่ะ ตัวที่สามอุ้ยเสียงหยังก็ตกใจหมดเนาะค่ะท่านผู้ชม เสียงว่าแต่มันเสียงหยังเนาะค่ะ พากันตกใจ เสียงแมวค่ะ แมววิ่งเข้ามาเนาะค่ะ วิ่งเข้ามาในกอกล้วยพอดีเนาะ ก็เลยตกพากันตกใจค่ะ คิดว่าเสียงหยังบ่มีหยังค่ะ แมว จากแมวมาแต่ไสเนาะ
แมว แมวมาตลอดเลย
ค่ะ มีแมวตลอดเนาะอยู่แถวนี้เนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงดังมาแต่ไกลๆพุ่นเนาะค่ะ จักไผเปิดทางใดเนาะ มันดึกแล้วเนาะค่ะ
วัยรุ่น
สิเป็นวัยรุ่นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขธูปตัวที่สามเนาะค่ะ ไหม้บ่ทันหมดเนาะค่ะ แต่ว่าเห็นลางๆแล้วน่าสิเป็นเลขแปดเนาะค่ะ ค่ะ เป็นเลขแปดค่ะท่านผู้ชม แม่ตานีคืนวันพระเนาะค่ะ เลขที่ได้เนาะค่ะ เลขที่สามก็คือเลขแปด สามศูนย์แปดเนาะค่ะ สิบหกพฤษภาหกห้าเนาะค่ะ แม่ตานีก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ สามศูนย์แปด
แล้วก็เลขที่ว่ามองเห็นบนต้นกล้วย
ค่ะ แล้วก็สามศูนย์แปดก็อย่าลืมตัดเลนเนาะค่ะ ก็คือสามศูนย์สามแปด แปดศูนย์เนาะค่ะ ก็อย่าลืมตัดเลนเนาะค่ะ แม่ตานีหมองนี้ก็เคยให้โชคมาแล้วเนาะค่ะ หลายงวดอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ว่าเลขสิเข้าบ่เนาะค่ะ แต่ว่าสามแปดนี่คำเกี่ยวก็มักอยู่ ซื้อเลขซื้อไว้แล้วค่ะ ซื้อไว้แล้วตั้งแต่ต้นงวดเนาะค่ะ ก็คือสามแปดเนาะค่ะ สามศูนย์แปดค่ะ แล้วก็มีเลขที่เห็นต้นกล้วยก็คือห้าเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
เห็นชัดๆทั้งสองต้นเลยก็คือห้าเจ็ดค่ะ ค่ะ งวดสิบหก พฤษภาหกห้าเนาะค่ะ
หรือ
ก็ขอให้แม่ให้เลขตรงๆเนาะค่ะ ในงวดนี้เนาะค่ะ สิบหกพฤษภาหกห้าค่ะ ค่ะ บ่ว่าแต่สิเป็นรางวัลสามตัว เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ หรือว่าเลขท้ายสองตัวก็ขอให้ออกตรงๆเนาะค่ะแม่ ลูกก็บ่ได้มาขอหลายงวดแล้วเนาะค่ะ งวดนี้มาขอแม่ใหม่ในคืนวันพระก็ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ กับคำแก้ว และก็ท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆคนเนาะค่ะ ขอให้เขาที่มารับชมถือหวยรวยเงินทุกๆท่านเนาะค่ะ สามศูนย์แปด ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
แม่มองอยู่ข้างบน
ไม่ใช่
เห็นบ่
ค่ะ
ผมยาว
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ มันดึกแล้วคำแก้วก็ขอตัวกลับก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมั่นๆ ถูกหวยรวยเงินทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ